ช่างไม้คนหนึ่งอายุมากแล้วจึงคิดจะเกษียณตัวเองไปบอกผู้รับเหมาผู้เป็นนายจ้างว่าขอลาออก ผู้รับเหมาก็สุดแสนจะเสียดายช่างมือหนึ่งคนนี้ จึงขอร้องเข้าไปว่าช่วยสร้างบ้านส่งท้ายให้อีกหนึ่งหลังได้ไหม ช่างไม้ตอบตกลง แต่พอสร้างเสร็จกลับพบว่าวัสดุเกรดต่ำงานที่ออกมาก็ไม่ประณีต ไม่สมเป็นฝีมือช่างใหญ่แม้แต่นิดเดียว ผู้รับเหมาตรวจงานเสร็จจึงยื่นกุญแจให้แล้วบอกว่านี่คือของขวัญวันเกษียณที่ผมอยากจะมอบให้ ช่างไม้ทั้งตกใจและเสียใจ ถ้ารู้ว่ามันจะกลายเป็นบ้านของตัวเอง คงสร้างให้สุดฝีมือมากกว่านี้ เรื่องนี้ก็เหมือนกับชีวิตของเราค่ะ บ่อยครั้งที่เราไม่ได้พยายามอะไรให้มันเต็มที่ เรียนทำงานหรือทำอะไรก็ตามให้พอผ่านๆ แต่สุดท้ายเราจะพบว่าเราต้องอยู่กับสิ่งที่ตัวเองสร้างมาทั้งหมด แม้อยากจะกลับไปแก้ไขเท่าไหร่ก็กลับไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรทุกอย่างขอให้เต็มที่ เพราะนี่มันคือชีวิตของเรา